ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกคน คิดถึงครูกวางไหมเอ่ย ครูกวางก็คิดถึงเด็กๆเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะครูกวางมีกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยค่ะ มาให้เด็กๆได้ทดลองทำกัน แต่ วันนี้นะคะครูกวางมีตัวอย่างการทำนาฬิกาด้วยอยากทำกันไหมคะเด็กๆ ถ้าอยากทำนะคะ เราอย่ารอช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำและอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูกวางอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะครูกวางจะมาสอนเด็กๆ ประดิษฐ์นาฬิกาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ กระดาษวงกลมค่ะ ที่ครูกวางได้เตรียมให้เด็กๆแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือกระดาษสีค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะกรรไกร กาว ดินสอค่ะ ฝาขวดน้ำค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฝาขวดน้ำเนี่ยครูกวางเอามาใช้ทำอะไร ต่อไปก็ปากกาเมจิกค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือกระดาษสีค่ะ เอาไว้ระบายสีตกแต่งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนาฬิกาของเด็กๆนะคะ แต่เราจะทำยังไงให้มันเป็นนาฬิกา ก็คือต้องใส่อะไรไปคะ ตัวเลขนั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ กวางขออนุญาตใช้ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆ ครูกวางก็จะขีดครึ่งเลยค่ะ นะคะ ให้เด็กๆกะระยะให้ดีๆเลยนะคะ เอาให้ อยู่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ โดยการวัดจากไม้บรรทัดก็ได้นะคะ
ตรงนี้สามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะว่าการวัดคือการวัดยังไงนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เราจะวัดจากให้มันอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะครูกวางเห็ นะคะจุดตรงกลางก็คือตรงนี้ค่ะ27
นะคะ ครูกวางก็จะขีดเส้นค่ะ ไม่ต้องขีดเข้มมากนะคะ เด็กๆขีดอ่อนๆพอนะคะ ให้เห็นเป็นรอยเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะขีดกากบาทอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
พยายามให้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะคะ
จากนั้นเราก็มาดูซิว่า มันตรงไหมนะ หรือว่ามันเอียง ถ้าตรงแล้วนะคะ ถ้าเส้นมันตัดกันแบบตรงแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ ตรงช่องตรงนี้นะคะ เราก็จะมาขีด ให้ออกเป็นแบ่งเป็น ในช่อง1ช่องตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งให้เป็น3ช่องนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆกะแล้วก็ขีดเลย
ขีดเบาๆเหมือนเดิมเลยนะคะร่างเบาๆเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าช่องนี้มันใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเส้นนี้ครูกวางก็จะขออนุญาตลบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาขีดใหม่นั่นเองค่ะ เส้นนี้ใช่ไหมคะ ช่องนี้มันใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นเราจะลบเส้นตรงนี้ออกค่ะ ค่อยๆลบนะคะ อย่าให้กระดาษยับนะคะ จากนั้นลองขีดใหม่ดูค่ะ เราก็จะกะปริมาณเอาตรงนี้นะคะ มาหาตรงนี้ละกันในการทำจุดไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เท่ากันแล้วนะคะ3ช่องนี้ ต่อไปอีกอันนึงค่ะ 2เส้นเหมือนกันเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นทำนาฬิกายังไงนะคะ ให้เด็กๆตั้งเส้นตรงขึ้นไปตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่งง นะคะ จากนั้นเอากระดาษสีเลยค่ะ ให้เด็กๆเลือกกระดาษสีที่ชอบนะคะ หรือจะใช้เพื่อเอามาทำเป็น ตัดเป็นวงกลมแล้วก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ เด็กๆจะใช้สีเดียวหรือหลายสีก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเลือกเอาเลยค่ะ นะคะ ทีนี้ขวดน้ำเนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาวางทาบเลยค่ะ แล้วก็วาดแบบนี้ จากนั้นตัดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ 1 วงกลม ต่อไปทำวงที่2เลยนะคะ ครูกวางจะใช้วงกลมนี้4วงด้วยกันค่ะนะคะ ให้เหมือนนาฬิกาเลยค่ะ ก็คือเป็นตัวเลขหลักนั่นเองนะคะ เด็กๆไม่ต้องทำเหมือนครูกวางก็ได้นะคะ สามารถทำตามจินตนาการของตนเองได้เลย บางคนบอกว่าคุณครูครับ หนูไม่อยากตัดเป็นรูปวงกลมอะครับ หนูอยากตัดเป็นรูปหัวใจก็ได้ค่ะ หรือจะตัดเป็นรูปอื่นที่หนูชอบก็ได้ค่ะนะคะ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เวลาใช้กรรไกรให้เด็กๆระมัดระวังด้วยนะคะในการตัดนะคะ ค่อยๆตัด และจับให้ถูกวิธีนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ 4 วงค่ะ ครูกวางก็จะนำมาแปะเลยค่ะ โดยใช้กาวนะคะ ทาลงไปเลย ให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ ไม่งั้นกระดาษจะหลุดนะคะ ให้แปะทับเส้นไปเลยค่ะ ให้อยู่กึ่งกลางเส้นที่เราวาดเลยนะคะ เอาเส้นแรกก่อนก็คือเส้นแนวตรงนะคะ แปะไปเลย นี่
นะคะ เราจะต้องตัดวงกลมด้วยกัน 12 วงนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กตัดได้เลยสามารถเลือกสีเลือกอะไรที่เด็กชอบนะคะตัดออกมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะครูกวางจะติดให้มันตรงข้ามกันก่อนจากนั้นครูกวางจะติดมุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะ
นี่ได้แล้วค่ะ 4 มุมเห็นไหมคะ 1 2 3 และ 4 ทีนี้ค่ะ เรายังขาดอีกใช่ไหมคะ ตรงเส้นนี้นะคะ ขาดอีกกี่เส้นคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดวงกลมอีก 8 วงนั่นเองนะคะ วาดแล้วก็ติดลงไปเหมือนกันเลยค่ะ ครูกวางจะขอใช้เป็น สีฟ้านี้ละกันนะคะ นี่ครูกวางจะตัดเป็นสีละ ด้านละ 2 วงค่ะนะคะ เพื่อที่นาฬิกาของกวางจะได้มีสีสันเยอะๆนะ
นั่นเองค่ะจากนั้นทากาวเลยค่ะ แล้วก็แปะลงไปทับเส้นเลยค่ะให้อยู่ตรงกลางเส้นเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้อีกกันเลยนะคะ นี่ค่ะครูกวางก็แปะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยนับกันนะคะว่าวงกลมทั้งหมดมีกี่วงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบ 12 พอดีเลยนะคะ จากนั้นค่ะครูกวางก็จะใช้ปากกาเมจิกนะคะ วาดตัวเลขลงไปเลยค่ะ ตามรูปแบบของนาฬิกาเลยค่ะ ตรงนี้จะไม่ใช่เลข1นะคะ แต่ก็จะขึ้นตรงกลางจะเป็นเลข 12 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลข1เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ครูกวางก็จะใช้เป็น ปากกานะคะ สี ม่วงแล้วกันนะคะ
ก็จะวาดตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เลข1เลข2ค่ะ เลข3เลข4ค่ะ เลข5เลข6ค่ะ เลข7เลข8ค่ะ เลข9เลข10มี1กับ0ต่อไปเลข11ค่ะมี1กับ1และสุดท้ายก็คือเลข12ค่ะมี1กับ2นั่นเอง
เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันนับอีกทีหนึ่งนะคะ จำได้ไหมว่าสัญลักษณ์ตัวเลขคืออะไร เดี๋ยวเรามาช่วยกันท่องเลยนะคะ เลข1เสาธง เลข2หัวเป็ด เลข3นกบิน เลข4เรือใบ เลข5ม้วนหาง เลข6นกหวีด เลข7ขาเป๋ เลข8แว่นตา เลข9หัวโต เลข10มี1กับ0เลข11มี1กับ1เลข12มี1กับ2เก่งมากค่ะเด็กๆเดี๋ยวต่อไปนะคะเราได้ตัวเลขครบแล้วเราจะมาทำเข็มนาฬิกากันแต่ก่อนที่เราจะไปทำเข็มนาฬิกานะคะ รอยที่เราวาดไปนะคะให้เด็กๆค่อยๆใช้ยางลบนะคะลบเบาๆเลยนะคะ
ลบออกเบาๆนะคะถ้าเด็กๆลบแรงนะคะมันก็จะขาดนั่นเองนะคะค่อยๆลบเบาๆเลยค่ะ ลบพยายามลบไม่ให้เห็นรอยดินสอเลยนะคะถ้าเห็นรอยดินสอแล้วมันก็จะไม่สวยเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่เข็มนาฬิกากันค่ะ ครูกวางก็จะใช้เข็มนาฬิกาเป็นสีดำนะคะ ซึ่งเข็มนาฬิกานะคะจะมีทั้งเข็มแบบสั้นและเข็มแบบยาวนั่นเองค่ะให้เด็กๆร่างได้เลยนะคะวาดเข็มนาฬิกานะคะโดยใช้ไม้บรรทัด
จากนั้นก็ตัดเลยค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะเข็มยาว1เข็มนะคะ ต่อไปทำเข็มสั้นค่ะ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะเข็มยาวและเข็มสั้นเห็นไหมคะ เราจะต้องทำ2เข็มนี้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะเราต้องมีหมุดตรงกลางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะตัดวงกลมเล็กๆ1อันค่ะครูกวางก็จะใช้เป็นกระดาษสีนะคะ ก็จะใช้สีชมพูค่ะ นะคะตัดเป็นวงกลมเล็กๆเลยค่ะเด็กๆเหมือนหมุดตรงกลางนะคะ แต่ก่อนที่เราจะแปะลงไปเราต้องแปะเข็มก่อนนะคะครูกวางให้เด็กๆใช้เข็มยาวนะคะให้ชี้ไปที่เลข12เลยค่ะ เด็กๆจำจุดในตรงกลางได้ไหมคะให้เอาจากจุดตรงกลางนะคะขึ้นไปหากมันเกินขึ้นมานะคะก็ให้เด็กๆตัดเข็มด้านล่างออกนะคะให้มันสั้นลงได้เลยค่ะ แล้วก็ดูจุดตรงกลางนะคะจุดเดิมที่เราได้ลบออกไปแล้วค่ะ หากมันยังอยู่ทิ่มอยู่ตรงเลขเราก็สามารถตัดออกได้อีกค่ะ นี่ค่ะ ลองวางดูก่อนนะคะแล้วค่อยทากาวได้แล้วประมาณนี้นะคะ มันไม่ทิ่มโดนตัวเลขแล้วนะคะเราก็จะทากาวเลย ให้ชี้ไปหาเลข12เลยนะคะเข็มยาว ส่วนเข็มสั้นนั้นเราก็จะตัดให้สั้นลงอีกค่ะให้เทียบดูว่ามันสั้นกว่าหรือยังถ้าสั้นกว่าแล้วก็คือใช้ได้นะคะ ให้เด็กๆเลือกเลยค่ะเข็มสั้นจะชี้ไปหาเลขอะไรก็ได้นะคะไม่ต้องเหมือนครูกวางก็ได้นะคะแต่ครูกวางจะขอให้ชี้ไปที่เลข8ละกันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วครูกวางก็จะทาหมุดติดลงไปเลยค่ะไม่ให้เห็นรอยตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนาฬิกาของครูกวางนะคะ จากนั้นพอทำเสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆทำนะคะ ถ้าเด็กๆทำชี้ไปถึงเลขอะไร เด็กๆต้องบอกด้วยนะคะ ผู้ปกครองว่าเด็กๆทำเนี่ย นาฬิกาของเด็กๆตอนนี้กี่โมงแล้ว ซึ่งของครูกวางตอนนี้เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 8 ก็แสดงว่าตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกานะคะ หรือ 8 โมงนั่นเองค่ะนะคะ ครูกวางก็จะ เขียนจดลงบันทึกนะคะ ในใบงานชิ้นนั้นเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ สวยไหมเอ่ย หากเด็กๆคิดว่าอยากวาดภาพต่อเติมนะคะ ก็สามารถใช้สีนะคะ วาดหรือระบายต่อเติมเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อให้นาฬิกาของเด็กๆเนี่ยสวยยิ่งขึ้นนะคะเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยคุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำสวยกว่าครูกวางแน่นอนเลยใช่ไหมคะ นาฬิกาของเรานั่นเองค่ะ อย่าลืมทำให้ตั้งใจที่สุดเลยนะคะ เพื่อให้ผลงานของเราเนี่ยออกมาสวยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ชื่นชมว่าเด็กๆเนี่ยเก่งมาก พร้อมที่จะขึ้นป.1 แล้วนั่นเองนะคะ ก่อนไปค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาทบทวนตัวเลขกันดีกว่า จำท่าตัวเลขได้ไหมคะที่เราเคยเรียนด้วยกัน เดี๋ยวก่อนไปเรามานับตัวเลขพร้อมกันและทำท่าไปพร้อมกันเลยนะคะ เลข1เสาธง เลข2หัวเป็ด เลข3นกบิน เลข4เรือใบ เลข5ม้วนหาง เลข6นกหวีด เลข7ขาเป๋ เลข8แว่นตา เลข9หัวโต เลข10มี1กับ0เก่งมากเลยค่ะ นะคะ ใครยังจำตัวเลขไม่ได้นะคะ ลองฝึกเขียนและฝึกท่องตามที่ครูกวางแนะนำดูนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจำได้แน่นอนถ้าฝึกฝนไปทุกๆวันนะคะ เอาแล้วแหละ เวลาก็หมดอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูกวางก็ต้องไปก่อนนะคะเด็กๆ หาก สัปดาห์หน้ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆอีกครูกวางก็จะหามาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกวางก็ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Pinkfong. Penguin March! Left, right, left, right, go!
1, 2, 3 little penguins, 4, 5, 6 little penguins, 7, 8, 9 little penguins, 10 little penguins.
1, 2, 3,
1, 2, 3,
4, 5, 6,
4, 5, 6,
7, 8, 9,
7, 8, 9,
10 little penguins. Penguins!
10, 9, 8 little penguins, 7, 6, 5 little penguins, 4, 3, 2 little penguins, 1 little penguin.
10, 9, 8,
10, 9, 8,
7, 6, 5,
7, 6, 5,
4, 3, 2,
4, 3, 2,
1 little penguin. Penguin!